มาจะทุกคนมาแกะเงินรางวัลกันนะจ๊ะ ได้จริงๆ ไม่อิงนิยายนะคะ นี่ของขวัญจ้า ไปจับฉลากมาได้นะคะ โชคดี นี่ จับฉลากมาได้จ้ะทุกคน ได้สองรางวัลเลย เดี๋ยวเรามาแกะ มีอะไรเอ่ย ได้รางวัลอะไรเดี๋ยวมาลุ้นด้วยกันนะจ๊ะ ใครที่อยากหา งานพิเศษนะคะ มาอยู่ เอ เอ กับเราจ้า ได้เงิน ได้เงินด้วย ได้ขนมด้วย ได้ของ ขวัญด้วย ใครที่อยากทำประกันนะจ๊ะ ก็สามารถติดต่อได้เลย ตอนนี้เขามี คีย์งานออนไลน์จ้ะ อยู่ที่ไหนก็คีย์งานออนไลน์ได้ แต่อยู่ต่างประเทศก็คีย์งานได้แต่ทุกคนไม่ต้องห่วงนะคะ เราดูแลให้คุณหมด ทำทุกอย่างจ้ะ นั่นคือประสบการณ์ เออ อะไรเนี่ย กาแฟนะคะ หอมกลมกล่อมลงตัวไม่เหมือนใครนะคะ มอคโคน่า ถ้าเกิดคุณรักครอบครัวของคุณนะจ๊ะ ต้องรีบทำไว้จ้ะ เดี๋ยวนี้มันมีแบบโรคร้ายด้วยนะคะ แถมมาด้วย เสียไม่แพง หลักพัน หลักพันคุณได้หลักล้านค่ะ คุณอย่าคิดว่าการที่เราทำประกันไว้ จะเป็นการแช่ง ชีวิตคุณนะคะ มันเป็นการต่ออายุของคุณค่ะ ดีจังเลยจ้ะทุกคนนี่เห็นไหม แล้วก็มีแก้วมาให้ด้วยเออชอบมาก นี่มีแก้วกาแฟให้ด้วย นี่จ้ะ ปิดฝา เป็นหลอด กาแฟ แล้วก็หม้อหุงข้าวนะจ๊ะ ส่วนเงินนะจ๊ะเงินรางวัลใครชอบเงินรางวัลแล้วก็มาแกะด้วยกัน ใครอยากทำประกันนะจ๊ะปรึกษาเราได้จ้า ถ้าเกิดคุณรักครอบครัวรักลูกของคุณนะจ๊ะ ทำประกันกับเราได้ นี่นะคะ